1 2 3ปัดไปครับ
เชฟโรเลตอะโวคาโด
เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ยโชคดีนะเนี่ย น้องปัดตั้งสติก่อนน้องปัด ปัดเอาใหม่ปัดเอาใหม่ เชฟโรเลตนะครับเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับ อีกทีนึงนะฮะปัดพร้อมแล้ว1 2 3ไปครับ
เชฟโรเลตอะโวคาโด
เดี๋ยว พี่ว่าน้องปัดไปคลายลิ้นออกหน่อยดีกว่าลิ้นมันอาจจะแบบเต็มปากเกินไป เชฟโรเลตโคโลราโดนะฮะ เอาใหม่นะปัดอย่าให้พี่อายเขานะ มาพร้อมแล้วนะครับ1 2 3ไปครับ
เชฟโรเลต โคโลราโด
เฮ้ย หมดแล้ว ปัดทำไม่ได้ ไม่รู้แหละ แต่น้อยกว่า6วินาทีแน่นอนตอนนี้นะครับนำอยู่นะฮะ 6.6 วินาทีเรามาดูคนนี้กันบ้างนะครับ เอาละฮะพร้อมไหมฮะ เชฟโรเลตโคโลราโดนะครับชัดเจนนะครับยาวกว่า6วินาทีคุณนำทันทีถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไปครับ
เชฟโรเลตโคโลราโด
เดี๋ยวนะโมโหหรือโกรธพี่อะไรหรือเปล่า ไม่มีนะ ไม่มีนะ ทำไปได้เท่าไหร่ครับทำไปได้ 6.8 วินาทีครับนำเลยครับ โอ้โหเสี้ยววิเป็นเสี้ยววิครับ มาถึงคนนี้บ้างสวัสดีครับน้อง
น้องแนน
น้องแนนน้องแนนตื่นหรือยังครับ น้องแนนหน้าตาเหมือนเพิ่งเคี้ยวใบกระท่อมมาเลยทีเดียว แซวเล่นนะแนนตื่นแล้วนะ อยากแก้ไอไหม ไม่เอานะ น้องแนนน้องแนนพร้อมเร็ว1 2 3แนนไปครับ
เชฟโรเลตโคโลราโด
เดี๋ยวแนนเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เขาให้พูดยาวที่สุดไม่ใช่ดังที่สุดนะ ฮะแค่นี้เลยใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวปล่อยแนนกลับไปกินยาแก้ไอต่อ เอาละครับมาถึงคนสุดท้ายแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ 6.8 วินาทีนะฮะ ใครวะเนี่ยอ๋อนี่คนนี้นะฮะนำอยู่นะฮะ 6.8 วินาที ถ้าทำได้เยอะกว่านะครับน้องได้ถ่ายรูปอย่างใกล้ชิดกับพี่ปล้างนครินทร์ทันทีโอเคไหมฮะ พร้อมไหม
เชฟ
ยัง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ1 2 3ไปครับ มามองอะไรพี่ล่ะ พูดสิ พร้อมแล้วครับ1 2 3ไปครับ
เชฟโรเลตโคโลราโด
อะไรเล่า แม่ท่าเขาเท่เลยนะฮะกอดอกเลยนะฮะโคโลราโดนะฮะ ทำไปได้ 9.3 วินาทีเป็นผู้ชนะไปเลย โอ้โหยินดี